ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้พระศาสนาจักรให้เราฉลองครบรอบการถวายพระวิหารลาเตรัน ซึ่งพี่น้องก็ได้ทราบว่าที่กรุงโรมนั้น มีพระวิหาร ที่ใช้สำหรับพิธีกรรมนั้นสี่แห่ง แต่พระวิหารที่ประจำพระสันตะปาปาก็คือพระวิหารลาเตรันนี่แหละครับ เพียงแต่ว่า ลาเตรันนั้นอยู่ห่างไกลจากวังที่พระสันตะปาปาอยู่ กิจการหลายอย่างก็กระทำที่พระวิหารนักบุญเปโตร แต่ว่าสิ่งที่ ที่เราฉลองในวันนี้มันไม่ใช่ตัวอาคารอย่างเดียว มันหมายถึง อำนาจของพระสันตะปาปา ที่พระเป็นเจ้ามอบหมายให้ท่านจะต้องมาสืบตำแหน่งและทำหน้าที่แทนพระองค์ เพื่อความผาสุกและความเจริญก้าวหน้าของคริสตชนและพระศาสนาจักร ฉะนั้น การถวายพระวิหารลาเตรันเนี่ย เราก็หมายถึง ไม่ใช่อาคารอย่างเดียว แต่หมายถึงพระศาสนาจักรทั้งหมด ซึ่งพระเป็นเจ้า ก็สร้างมา ด้วยวิธี การประกาศพระวรสาร รู้จักพระองค์และก็รับศีลล้างบาป และดำรงชีวิต ตามน้ำพระทัยของพระองค์ ในที่ต่างๆทั่วโลก จะเป็นแอฟริกา ออสเตรเลีย อาเซีย ละตินอเมริกา อเมริกาเหนือ และยุโรป ซึ่งพวกเราก็บอกว่า โลกทั้งโลกนี่แหละก็คือที่อยู่ของพระเป็นเจ้า และผิวพรรณทุกผิวพรรณนั้น ก็ไม่ใช่อื่นไกล เป็นพี่น้องของเรา ในบทอ่านบทแรกบอกว่าท่านทั้งหลายเป็นอาคารของพระเจ้า พระเจ้าประทานพระพรแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะได้วางรากฐานไว้ประหนึ่งเป็นสถาปนิกผู้เชี่ยวชาญ และผู้อื่นที่ก็สร้างขึ้นมาตามรากฐานนั้น อันนี้นักบุญเปาโลเป็นผู้ที่ ไปประกาศพระวรสารและตั้งกลุ่มคริสตชน เมื่อตั้งกลุ่มคริสตชนแล้วท่านก็ไป ที่ใหม่ไปเรื่อยๆส่วนคนที่อยู่ข้างหลังนั้นก็คือพ่อเจ้าวัด ที่จะคอยดูแลคริสตชนให้เข้มแข็งเมื่อคริสตชนเข้มแข็งแล้วคริสตชนเหล่านั้นก็สามารถที่จะทำหน้าที่ในการประกาศพระวรสารตามกระแสเรียกของตัวเอง จะเป็นชาวนาชาวสวนจะเป็นข้าราชการจะเป็นมาพ่อค้าประชาชนไม่สำคัญเลยนะครับ สำคัญคือเรา เป็นส่วนหนึ่งของพระวิหารของพระเจ้า และพระเจ้าทรงพำนักอยู่ในเรา ถ้าใครทำลายพระวิหารของพระเจ้าในตัวเรา พระเจ้าก็ทรงทำลาย บุคคลนั้น เพราะพระวิหารของพระเจ้านั้นศักดิ์สิทธิ์ และพวกเราเองก็เป็นพระวิหารนั้น เห็นไหมครับ คราวนี้จะสร้างวิหารขึ้นมามันก็ต้องมีส่วนต่างๆก้อนอิฐก้อนปูนแต่ละก้อนเนี่ยมันก็ต้องทำหน้าที่ของมัน ไม่ใช่เราไปเอาอะไรมาใส่เพื่อให้มันเสร็จเสร็จ หรือว่าเมื่อเราเป็นคริสตชนแล้วเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ อย่างนี้พระศาสนาจักรจะอ่อนแอ และถามว่า แต่ละหมู่บ้านที่สร้างมา ที่ตั้งเป็นคริสตชนมาแล้วนี่ตั้งเกือบร้อยปีในมิสังของเรานี่นะพี่น้อง อะไรที่ทำให้มีความเข้มแข็งก็บอกความเชื่อของปู่ย่าตายายที่ถ่ายทอดมา และทุกวันนี้ก็มีการสอนคำสอนเพื่อให้ทุกคนที่เป็นคริสตชนเนี่ยได้ตระหนักให้ดีว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของพระกายทิพย์ของพระเยซูเจ้า ดังนั้นถ้าหากว่าใครคนหนึ่งที่ ไม่สนใจในการที่จะดำรงชีวิตคริสตชนคนนั้นก็คือคนที่กำลังทำให้พระศาสนาจักรอ่อนแอ ส่วนในพระวรสารวันนี้ ก็พูดถึงพระเยซูเจ้า ขึ้นไปกรุงเยรูซาเล็มในบริเวณพระวิหารพระองค์ทรงพบพ่อค้าขายวัว พ่อค้าขายแกะพ่อค้าขายนกพิราบ และคนแลกเงินนั่งอยู่ที่โต๊ะ พระองค์ทรงใช้เชือกเป็นแส้ขับไล่ทุกคนรวมทั้งแกะวัวออกจากพระวิหาร ปัดเงินกระจายเกลื่อนกลาด และคว่ำโต๊ะของผู้แลกเงิน แล้วตรัสแก่คนขายนกพิราบว่า จงนำของเหล่านี้ออกไป อย่าทำให้บ้านเมืองของบิดาของเรา เป็นตลาด พี่น้องครับ ฉากในวันนั้นเราก็จะเห็นว่านอกจากพระเยซูเจ้าแล้วก็ยังมีอัครสาวกอีก ที่ เป็นเหมือนกับ คอยให้การปฏิบัติหน้าที่ของพระองค์นั้นประสบความสำเร็จ ส่วนคนที่เสียหายนั้น มีการชี้หน้าพระองค์เลยเนี่ยว่าพระองค์เนี่ยได้อำนาจมาจากไหนถึงมาทำอย่างนี้ พี่น้องก็ทราบว่าในพระวิหารของเขาสมัยก่อนนั้นก็เป็นที่สำหรับฆ่าแกะบูชายัญ แล้วก็ เมื่อซื้อแกะขายแกะมันก็ต้องมีการแลกเงินใช่ไหมครับ แต่ พระเยซูเจ้านั้นบอกให้ชาวบ้านเนี่ย ให้ได้เข้าใจถึง บริเวณพระวิหารของพระเป็นเจ้านั้นน่ะเป็นที่บูชาพระเจ้า ไม่ใช่เป็นตลาด หลายครั้งเรามาเทียบกับสมัยของเราเนี่ยพี่น้อง ซึ่งบรรดาพระสังฆราชอีสานบอกพระสังฆราชทั้งสี่องค์ในอีสานเนี่ยมีความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องสัตบุรุษ เวลาที่มีการฉลองวัด จะมีการนำ ไหนจะลำซิ่ง ไหนจะลำหมู่ ไหนจะมีภาพยนตร์ ไหนจะมีดนตรี สิ่งต่างๆเหล่านั้น ถ้ามองในแง่ของศิลปะหรือความบันเทิงก็คงไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าหากเนื้อหาแล้วก็การแสดงออกของผู้ที่แสดงอยู่บนเวทีมันออกไปในทางลามกจกเปรต ชาวบ้าน ชอบ แต่ถือว่ามันถูกต้องไหมที่อยู่ในเขตวัดน่ะ เราจึงเห็นว่า คนอีสานก็ชอบสนุกใช่ แต่ความสนุกนั้นเราจะเอา เรื่องที่ไร้สาระมาอย่างนี้ มันเป็นการทำลาย การฉลองซึ่งเราต้องการพระหฤทันสถานของพระเป็นเจ้าฉลองแต่ละปีบอกปีนี้ขอให้โชคดีขอให้มีความสุข ขอให้ได้รับพระพรของพระกลับเอาพวกนี้มา ทำให้จิตใจของตนเองก็หม่นหมองเพราะคนที่แสดงข้างบนเวทีส่วนมากนุ่งน้อยห่มน้อย แล้วชาวบ้านก็บอกแหมดีสวยสนุก เนี่ยแล้วถามว่าในเขตวัดอย่างของเราเนี่ยมันสมควรไหม ไม่สมควรเลยพี่น้องเพราะฉะนั้นจะมีจดหมายฉบับหนึ่งเป็นจดหมายอภิบาลเนี่ย เพื่อจะได้บอกกับพี่น้องเป็นต้น คนที่เป็นกรรมการวัดเนี่ยให้ได้ตระหนักให้ดีว่า สิ่งต่างๆที่พี่น้องจัดให้มีการ แสดงในวันฉลองนั้นน่ะ แทนที่มันจะได้นำพระพรของพระเป็นเจ้า มันมาทำนำความทุกข์ความร้อน ความสกปรกโสมมมาให้แก่วัดของเรา และถ้าหากว่าแต่ละปีฉลองแล้วมันมีแต่แบบนี้มาเนี่ย มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากการที่ไม่นับถือพระเจ้าเลย พระเยซูเจ้าไล่พวก พ่อค้าประชาชนที่ ใช้วิหารนั้นเป็นตลาด พระเป็นเจ้า ก็จะใช้ วิธีการที่จะไล่เหมือนกัน ไล่คนที่ไม่เข้าใจว่า เขตวัดนั้นเป็นธรณีสงฆ์ เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่จะนำของเลวทรามเข้ามาไม่ได้ หลายครั้งลำซิ่งนี่ก็มีเรื่องสกปรก มีการสอยออกมาแต่ละคำนี่ไม่เหมาะสม การแสดงบนเวทีก็หลายครั้งก็แฝงไปด้วยความลามก เพื่อให้เป็นที่พอใจของคนบางคน แต่เป็นบาป ที่จะต้องฝังใจว่าปีนี้เราฉลองไปแล้ว โอ้โห มันไม่ดีเลย มันก็น่าจะแก้ไข แต่ถ้าหากว่า ฉลองวัดโดยไม่มีสิ่งต่างๆที่เลวทรามมาเนี่ยมันดีกว่าหรือเปล่า แน่นอน มันดีกว่า ที่ไม่มีเลยนี่ดีกว่ามี แต่ถ้าประชาวบ้านบอกว่ายังไงยังไงต้องมีให้ได้ ก็ขอให้พี่น้องได้ดูซิว่า ลูกหลานของพี่น้องนั้นกำลังกินยาพิษนะครับ ก็ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้เราได้มีสติ มีสติปัญญา มีความคิดอ่านในการที่จะฉลองให้มีสมเกียรติของพระเป็นเจ้านะครับ สวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์